สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโครงการภัทราจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่นี่โครงการเขาออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ อยู่ในโซนอุตรดิตถ์นะครับ บ้านที่ทุกคนเห็นอยู่หลังนี้นะครับ มีสไตล์การออกแบบก็คือเป็นโมเดิร์นสไตล์นะครับต้องบอกเลยว่าความเป็นเอกลักษณ์ที่หาที่อุตรดิตถ์เนี่ยยากมากๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 110 ตารางเมตร บนเนื้อที่ประมาณ 31.9 ตารางวา บ้านที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับ มี type เดียวเลยนะครับ อยู่ในโครงการนะครับ แล้วก็พร้อมขายแล้วด้วย ใครที่อยากจะมาชมโครงการ หรืออยากจะมาดูบ้านจริงติดต่อเข้ามาได้ แต่วันนี้ไปดูฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็พื้นที่รอบบ้าน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ว่าเขาเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรตอบโจทย์กับคุณไหม เดินตามผมมาเลยครับ จุดเด่นของโครงการนะครับทุกคนหลักๆที่เรามองเห็นเลยเนาะหน้าบ้านที่กว้างมากๆนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันระยะกว้างเนี่ย8 เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่กว้างๆแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่ เวลารถเข้าออกนะมันสะดวกนะเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยตามมาเลย พาทุกคนเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะเห็นเป็นลานจอดรถที่เขาปูพื้น แล้วก็ทำเป็นเหมือนคอนกรีตสแตมป์ไว้ให้นะครับ กันลื่นได้ จอดรถได้ 3 คัน ที่นี่จอดรถได้ 3 คัน ใครที่มีรถเยอะเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆ หรือจะทำชายคาออกมาอีกนิดนึงเนี่ยเพื่อให้เป็นร่มเงาของที่จอดรถก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภายในบ้านที่เป็นฟังก์ชันนะเราพามาดูบริเวณรอบบ้านดีกว่าว่า